สวัสดีครับ SunitJo นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บริเวณหาดทุ่งวัวแล่นนะครับ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ ก็พอดีขับรถผ่านมาแถวนี้ก็ วันนี้ ฟ้าใสทะเลสวยนะครับ ก็เลย อยากจะ ถ่ายทอดให้กับ คุณผู้ชม YouTube นะครับแฟนเพจ YouTube ของ SunitJo Travel ได้ชมกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ถ่ายทอดให้ชมกันแบบ สดๆเลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางมานะครับ SunitJo ก็จะถ่ายวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้อากาศดีนะฮะเนี่ยครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ที่ พักอยู่ตามรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมแถวนี้นะฮะเขาก็จะมา เล่นน้ำกันนะฮะ กันทะเลกันนะครับ รวมทั้ง นักท่องเที่ยว ที่อยู่ ต่างอำเภอออกไปนะครับเขาก็จะมาเล่นน้ำ กันที่หาดทุ่งวัวแล่นแห่งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ลมมรสุมเริ่ม จะห่างหายไปแล้วนะครับคลื่น ก็ไม่โตเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ทำให้ทะเลนั้น ใสนะครับ ก็เริ่มเป็น ฤดูการท่องเที่ยว ก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อีกเดือนหน้านี้ก็เริ่มจะเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับการท่องเที่ยวตามทะเลนะฮะ นี่ครับสำหรับด้านนี้ก็จะมี การมาปิกนิกนะครับ มานั่งทานอาหารกันปูเสื่อกันนะครับ เสร็จแล้วครับ SunitJo ครับ หาดทุ่งวัวแล่นครับ